อยากรู้ว่าคนยังไม่ได้เรื่องบวชเลยตกลงว่าคุณแม่ยอมให้บวชแล้วหรือยังเพราะเห็นบอกว่าคุณแม่จะไม่ยอม
เอ้ย ยอมครับยอมก็ เลิกบวชน่าจะ หาหลังจากที่ผมไปแข่งบาสที่ขอนแก่นครับก็แข่งวันที่3 ถึง 13ก็ หลังจาก13เนี่ยก็ว่าจะเริ่มเข้าวัดแล้วครับ
แน่นอนแล้ว
ก็คิดว่าต้องรีบแล้วครับเพราะว่าก่อนต้องพยายามให้ได้ก่อนเข้าพรรษาเพราะเดี๋ยวจะสึกไม่ได้
แล้วเตรียมตัว
หาเลิกหายาก
ครับ
ไปถึงไหนแล้วอะคะ
ก็เดี๋ยวก็ยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรครับก็แต่ว่า หลังจากแข่งเนี่ยจะเตรียมตัวทางนี้เลยจะเริ่มแบบว่าเอาบทสวดมาท่องแล้วก็ เข้าวัดจะเอาวัดที่ไหนอะไรเงี้ยครับ
คิดไว้หรือยังคะว่าบวชจะบวชนานแค่ไหน
วัดไหน
เบื้องต้นนี่คิดว่าน่าจะเป็นชลบุรีครับผม
นานแค่ไหนคะระยะเวลา
ประมาณเบื้องต้นนี่คิดว่าไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก่อนไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก่อน แต่หลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยอยู่เราค่อยว่ากันเราค่อยดูว่าเลิกศึกวันไหนอะไรเงี้ยครับ
เป็นวัดอะไรอะคะดูไว้หรือยังว่าเป็นวัดชื่ออะไร
คืออาจจะเป็นที่ชลบุรีครับผม
ยังไม่รู้ว่าเป็นวัดไหน
ก็คิดว่าน่าจะเป็นวัดที่แบบใกล้บ้านหน่อยครับผม ที่ชลบุรีแต่ว่ายังไม่แน่ใจครับเอาแล้วแต่สะดวกด้วย
วันนี้ระบุยังครับพี่อ้วนวันบวชอะไรอย่างเงี้ยครับได้เลิกหรือยัง
ยังครับยังต้องตอนนี้แข่งบาสก่อนครับ
แต่ยังไงก็คือต้องก่อนเข้าพรรษาแน่นอน
เออ
อยากให้ทันก่อนเข้าพรรษา
ก็ยังไม่อยากจะรับปากขนาดนั้นยังไม่อยากจะแบบยืนยันว่าแบบต้องก่อนเข้าพรรษาแน่แต่ว่าคิดว่าอย่างนั้นครับ
ขออนุญาตถามครับพี่อ้วนคาดว่าจะบวชสักกี่วันครับพี่
ก็7 วันเบื้องต้นครับ7 วันเบื้องต้น
ทางงานละครได้รับมีผลกระทบอะไร
ตอนนี้ก็เขาก็ถามอยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะบวชสักทีอะไรเงี้ย ก็เพราะว่าเขาวางตัวละครไม่ได้นะครับก็ ตอนนี้ก็ พักละครไปก่อนครับก็ถ่ายคู่กิ๊กเกลือเกลือไปก่อน ครับผม
พี่อ้วนคะมีคนสาวไหนถือหมอนยังคะ มีสาวไหนจองถือหมอนหรือยัง
อ๋อคงไม่มีครับ ถึงมีก็คงจะไม่เอามาครับ
กลัวเป็นข่าวว่า
<laughs> ไม่คือผม ไม่ยังไม่มีแฟนด้วยแล้วก็ ไปมีน้องสาวพี่สาวถืออยู่แล้วไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าจะต้องถือนะครับ
ด้วยความที่เราเป็นข่าวผู้หญิงเยอะคนเลยมองว่าเป็นคาสโนว่าจะครั้งนี้จะบวชแล้วก็ลบลายนั้นออกไปเลยหรือเปล่า
ครับถ้าเกิดว่าคนมองอย่างนั้นก็อยากจะให้ลบนะครับ ก็ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นคน ไม่ได้เป็นคาสโนวาอะไรครับ ครับผม เพราะว่าผมถ้าเกิดผมมีแฟนเนี่ยผมก็อยากจะมีแฟนคนเดียว แล้วก็อยากจะอยู่กับเขาคนเดียวครับไม่มี แบบว่ามีกิ๊กกักแน่นอนครับผม
มีดูใครไว้บ้างไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีนะครับเพราะว่า มันผมว่ามันถ้าเกิดมีดูใครตอนนี้อาจจะแบบว่าไปไม่รอดเพราะว่า ผมต้องไปแข่งบาสหลายวันแล้วก็ต้องไปบวชด้วยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีเวลาครับ
เรียกว่าด้วยสถานะเรายังไม่พร้อมที่จะมีใครใช่ไหมพี่ตอนนี้
สถานะตอนนี้ไม่พร้อมเลยครับไม่พร้อมเลยถ้ามีก็อาจจะแบบระหองระแหงได้ครับ
โอเคขอบคุณครับพี่อ้วน
ครับผม